คุณทราบหรือไม่ครับว่าคนที่เปิดร้านกาแฟแล้วเจ๊งเนี่ยเขาไปทำอะไรกันต่อครับ ในปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2565 เนี่ยนะครับมันมีนักธุรกิจและบาริสต้าที่เป็นคนชงกาแฟเนี่ยเปิดร้านกาแฟแล้วเจ๊งเนี่ยนะฮะเขาไปทำธุรกิจอื่นกัน ซึ่งทาง SME นะครับผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลฮะมันมีทั้งหมด 5 อาชีพที่เขาไปทำหลังจากที่เขาเปิดร้านแล้วเขาเจ๊งอันดับที่1ครับคือเขาเลือกที่จะไปเป็นพนักงานประจำครับคือถือทรานสคริปต์ไปสมัครงานเป็นพนักงานเลยครับอันนี้ก็เป็นอาชีพที่ 1 ที่เขาเลือกทำนะครับอาชีพที่ 2 ก็คือไปเปิดร้านอาหารครับโอ้บาริสต้านี่ก็ไปเปิดร้านอาหารนะฮะเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับเขาอาจจะเป็นบาริสต้าก็ได้ และอาชีพที่3ครับที่เขานิยมไปทำกันก็คือขายของมือสองครับแล้วก็ขายออนไลน์เดี๋ยวนี้จะเห็นว่าการไลฟ์สดการอะไรมันเริ่มมานะเขาอาจจะเป็นบาริสต้าก็ได้นะครับในการที่เขาออกไปไลฟ์สด และอาชีพที่4ครับเป็นอาชีพช่างตัดผมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อบาริสต้าไปตัดผม เพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพที่มันไม่น่าจะเกี่ยวเนื่องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตัดผมก็ลองถามเขาดูว่าพี่เป็นบาริสต้าหรือเปล่าอาจจะใช่ก็ได้นะและอาชีพที่5ครับที่บาริสต้านิยมทำที่สุดก็คือกลับไปเป็นเกษตรกรที่บ้านคือช่วงโควิดนี้อาจจะกลับบ้านนะแล้วทุกคนกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเนี่ยพอไปเห็นดินน้ำฟ้าอากาศดินของเราน้ำของเราอาหารของเราก็ทำให้รู้สึกว่ารักบ้านเกิดไม่อยากกลับมาทำบาริสต้าแล้วเขาก็เลยไปทำเกษตรอันนี้ก็เป็นอาชีพที่ 5 ที่เป็นที่นิยม เพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียครับว่าเพื่อนๆในการที่เราประกอบอาชีพอะไรอาชีพหนึ่งแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยเราก็อย่าท้อครับมันมีอาชีพมากมายครับ108,900เลยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้จุนเจือครอบครัวปลดหนี้ปลดสินเพราะฉะนั้นอาชีพบาริสต้าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ทุกคนรักผมเข้าใจ อาชีพเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟเจ้าของคาเฟ่ก็เป็นอะไรที่คนใฝ่ฝันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นกำลังใจครับคนที่เจ๊งไปแล้วก็สามารถที่ลุกขึ้นมาใหม่ได้ คนที่กำลังอยากจะเข้ามาในธุรกิจนี้ก็ต้องศึกษาให้ดี คุณสามารถติดตามผมได้ในเพจอมตะลาคาเฟ่นะครับมีคลิป100กว่าคลิปครับให้คุณเนี่ยได้เอาไปศึกษาดูนะครับคลิปละ5นาที10นาทีก็เป็นไอเดียนะครับและมันเป็นคลิปฟรีทั้งสิ้นเลยไม่เสียตังค์นะครับและมีข้อมูลเชิงลึกครับสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ www.amatalakafe.com จะมีสาระดีๆแบบนี้ให้คุณได้อ่านอย่างจุใจทั้งหมดเลยและถ้าเราชอบในธุรกิจกาแฟแล้วเราคือเพื่อนกันครับ